I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับรีไฟแนนซ์นะครับรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ เพื่อนๆที่ผ่อนบ้านอยู่นะครับ และอยากที่จะ ผ่อนถูกลงนะครับ ผ่อนถูกลงอย่างสมมติจ่ายเดือนหนึ่ง20,000นะครับ อาจจะจ่ายลดลงมาเหลือสัก 16,000 15,000ก็เป็นได้นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการรีไฟแนนซ์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข้อดีข้อเสียให้ฟังก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้แบบพอนึกภาพออกเนาะ อันนี้เป็นข้อมูลจากบางกอกแอสเซทนะครับ มาดูกันนะครับ ข้อเสียก่อนนะครับ ข้อเสียก่อนนะครับ ข้อดีข้อเสียของการรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ การรีไฟแนนซ์บ้านก็คือเหมือนเราไปทำสัญญาใหม่นะครับ ทุกๆ 3 ปีเนี่ยเราจะสามารถทำสัญญาใหม่เพื่อที่จะให้นะครับ ดอกเบี้ยมันถูกลงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปทำเรื่องอะดอกเบี้ยพอมันลอยตัวนะครับ มันก็จะสูงนะครับ เราต้องอย่าพลาดนะครับ ถ้าเรามีเวลารีบไปเลยนะครับ พอหมด 3 ปีนะครับ ไปรีไฟแนนซ์นะครับ เพื่อที่จะให้ดอกมันถูกลง ถ้าดอกถูกลงเราจะจ่าย ค่าผ่อนบ้านได้ถูกลงนะครับ เพราะว่ามันจะคำนวณจากเงินต้นที่เหลือด้วยนะครับ เพราะยังไงมันก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับ อย่างสมมุติบ้านล้านหนึ่งเนี่ย เราผ่อนไป 3 ปีเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องลดไปสัก แสนนะใช่ไหม จาก1 ล้านเนี่ยเหลือ 900,000 900,000 ก็ต้องมาคิดใหม่นะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยที่มันลดลงยังไง อัตราการผ่อนมันต้องถูกลงอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ มาดูข้อเสียก่อน ข้อเสียเขาบอกว่า เริ่มต้นผ่อนใหม่ทำให้ระยะการเป็นหนี้นานขึ้นนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าบางแบงค์เนี่ยเขาอาจจะคำนวณแบบ 30 ปีเท่าที่เดิม มันอาจจะนานขึ้นจริงครับ แต่ว่าดอกเบี้ยถูกลง ถ้าดอกเบี้ยถูกลงเราก็สามารถที่จะเมื่อเวลาเรามีเงินเยอะขึ้นเราก็เอาไปโปะโปะโปะค่อยๆโปะได้ มันก็จะลดลงเร็วกว่าเดิมนะครับ จริงๆจริงๆ อันนี้ข้อเสียนะครับ แต่ว่าข้อดีคือเยอะกว่าไง ดอกเบี้ยมันจะถูกกว่าเดิมนะครับ ซึ่งยังไงเวทกันแล้วอ่ะ ต่อให้นานกว่าเดิม ต่อให้นานเท่าเดิมอ่ะ แต่ ดอกเบี้ยมันถูกยังไงมันก็คุ้มกว่านะครับเปรียบเทียบแบบนี้เลย แล้วก็ ข้อเสียอีกอันนึงครับ คือเสียเวลาในการเตรียมเอกสารเพื่อประกอบการขอยื่นรีไฟแนนซ์บ้าน และอาจมีการยื่นมากกว่า 1 ธนาคาร อันนี้จริงนะครับ เพราะว่า เราต้องเตรียมเอกสารนะครับ สมมุติว่าเราเป็นหนี้แบงก์ A อยู่นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะต้องไปขอสินเชื่อแบงก์ B เพื่อให้แบงก์ B อนุมัติสินเชื่อ เราก็เอาสินเชื่อเนี่ยมาโปะแบงก์ A แบงก์ A เราก็จะไม่เป็นหนี้ใช่ไหมครับเราหมดหนี้ปุ๊บเราก็ไปเป็นหนี้แบงก์ B ที่เรากู้มานั่นแหละครับเขาเรียกว่ารีไฟแนนซ์นะครับซึ่งผ่อนกับแบงก์ใหม่มันจะได้ดอกที่ถูกกว่านะครับซึ่งมันก็ดีกว่าแต่เพื่อนๆต้องสละเวลาในการยื่นเรื่องเท่านั้นเองนะครับควรจะ สละเวลานะครับถ้าอยากจ่ายให้มันน้อยลงนะครับนี่ ได้เงินส่วนต่างหาหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าธุรกิจอันนี้มันสามารถมีเงินหมุนได้นะครับรีไฟแนนซ์เนี่ยถ้าแบบ จะรีเป็น ก้อนเดิมก็ได้นะครับสมมุติล้านหนึ่งนะครับเราผ่อนไปแล้ว 2-3 แสนเนี่ยมันเหลือ 700,000 แต่ว่าเราอยากรีเป็น1ล้านก็ได้นะครับเพื่อที่จะเอาส่วนต่างนะครับสมมุติผ่อนไปแล้ว 300,000 เนี่ยเราจะเอาส่วนต่าง 300,000 ก็ได้นะ แล้วก็ผ่อน1ล้านใหม่แต่ว่าเพียงแค่ดอกอ่ะ มันลดลงนะครับยังไงมันก็ดีกว่าสมมุติว่าอยากได้เงินไปหมุนนะครับก็สามารถรีไฟแนนซ์ยอดเดิมนะครับยอดเดิมเมื่อ3ปีที่แล้วได้นะครับอันนี้ข้อดีของเขาหรือว่าจะ รีไฟแนนซ์เป็นยอดที่เหลืออยู่ล่าสุดก็ได้ถ้าเป็นยอดที่เหลือล่าสุดสมมุติเหลือ 800,000 เนี่ยจาก1ล้านเหลือ 800,000 เนี่ยมันก็จะมาคิดดอกใหม่คำนวณต่อยอดต่อเดือนใหม่มันก็จะถูกลงนะครับอย่างที่ผมบอกตรงนี้นะครับ โอเคนะ ไม่งงนะแล้วก็ ข้อเสียอีกอันหนึ่งมีค่าใช้จ่ายนะครับในการรีไฟแนนซ์เช่น ค่าดำเนินการค่าจดจำนองค่าประเมินหลักทรัพย์ นะครับมันก็ต้องมีนะครับเพราะว่า มันเป็นกฎของเขานะครับมันก็ต้องเสียนะครับใครจะมาแบบให้เราฟรีๆไม่มีทางนะครับแล้วก็ข้อดีคือยอดผ่อนแต่ละเดือนลดลงไปตามดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับ ผมว่ามันมีแต่ได้กับได้เพื่อนๆนะ มันจะผ่อนหมดเร็วกว่าเดิมอ่ะเพื่อนๆนะครับแนะนำเลยแนะนำเลยแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมหาข้อมูลมาให้นี่เขามียกตัวอย่างมาให้ดูนะครับของ เว็บ นี้เว็บอะไรนะเว็บ เซลเฮียถ้าจำไม่ผิดเซลเฮียทำไว้นะครับทำโคตรดีเลยนี่ เพื่อลดดอกเบี้ยนะครับคือยังไงนี่ตัวอย่างเพื่อนๆน่าจะต้องการตัวอย่างใช่ไหมตัวอย่างนะครับยอดกู้บ้าน1.5 ล้าน ระยะเวลา30ปีนะครับผ่อนมาแล้ว3ปีเหลือ 1.3 ล้านนะครับโอ้2ปีที่ผ่อนไป 200,000 นะครับนะ จาก1.5 ล้านเหลือ1.3 ล้านนะครับผ่อน30ปีแล้วก็ผ่อนมาแล้ว3ปีก็จะเหลือ27ปีเนาะโอเคมาดูถ้าเราไม่รีไฟแนนซ์ฝั่งนี้นะครับไม่รีคือฝั่งนี้นะครับ ดอกเบี้ย 6.75 ต่อปีนะครับมันก็จะลอยตัวเท่านี้ 6% นะครับ 6% ไปเรื่อยๆ27ปีนะครับโคตรนานเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมนี่เขาคิดไว้ให้แล้วนะครับดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด 1,154,762 นะครับโอ้โห โอ้โห นี่เป็นไง นี่1 ล้าน 1นะ แต่ว่า บ้านมัน1.5 ล้านนะครับ บวกอีก1.1 ล้านนะครับ ก็คือกลายเป็นบ้านเท่าไหร่อ่ะ2 ล้านก็อีก600,000นะครับ โอ้โห จาก1.5 ล้านกลายเป็นบ้าน2 ล้านกว่า โอ้โห คุณพระนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ ทีนี้มาดูถ้าเรารีล่ะ ถ้าเรารีนะครับ ดอกเบี้ยจาก 6.75 เป็น 4.25 ต่อปีนะครับ หลังจากนั้นดอกเบี้ย 6% ต่อปีเห็นไหมครับ มันจะมาเข้าเกณฑ์ตรงนี้ ถ้าผ่าน 3 ปีเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะลอยเป็น 6% นะครับ ถ้า 3 ปีเนี่ยเราไม่ไปรีไฟแนนซ์มันก็จะเป็น 6 เหมือนตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเสียแพงอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องรีทุก 3 ปีนะครับ แบงค์เขาแบบ ทำไม่ให้ว่าเขาได้เปรียบไง ถ้าเราไม่รู้เนี่ยคือเราเสียเปรียบนะครับอ่ะ ดอกเบี้ยที่ต้องชำระ 3 ปีแรกนะครับ 100,000นะครับ 55,536 บาทนะครับ ดอกเบี้ยหลังจากนั้น 655,931 บาทนะครับ เห็นไหม ถ้าตรงเนี้ย 3 ปีแรกนะครับ เรารีแล้วนะ 4.25 เนี่ย 3 ปีแรกเราดอกเบี้ยแค่ล้านไอ้150,000กว่าๆเห็นไหมครับ แต่ถ้าเลย 3 ปีเราระเหยลอยชาย มันก็จะเด้งดอกเบี้ยมันจะเด้งไป 6% นะครับ เราก็จะเสียดอกเบี้ยจากแสนกว่าบาทเป็น 600,000 กว่าบาทนะครับ ชิปโอ้โห ไม่งั้นแล้วก็เละนะครับ นี่ดอกเบี้ยที่ต้องชำระทั้งหมด 811,467 บาทนะครับ เห็นไหม ประหยัดไป 343,295 บาทนะครับ จากยอดนี้นะ เห็นไหม ถ้าเราไม่รีไฟแนนซ์นะครับ 300,000 นี่เสียไปแบบให้เขาฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่รู้นะครับ เห็นไหม หายไป 300,000 นะครับ เราต้องรีเถอะนะครับ คือ เสียเวลาประเมินหาเอกสารแค่นั้นแหละครับ แล้วก็พอรีแล้วก็ทุกๆ 3 ปีก็รีใหม่นะครับ ดอกมันก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ มันก็จะถูกคำนวณใหม่นะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าใจแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวฝาก YouTube หน่อยแล้วกันนะครับ YouTube ของเรานะครับ YouTube ของเรานี่เลยนะครับ นี่ JS14 Artworks นะครับ ใกล้จะแสนซับแล้วเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย มีปุ่มติดตามนะครับ สมัครสมาชิกรายเดือน สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็จะมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมที่ผมทำกับเขาด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆลองเข้ามาดูคลิปไหนที่ชอบก็ลองกดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีข้อมูลนะครับ เป็นลิงก์ Affiliate ที่ผม ไปแจมกับเขานะครับ ก็จะมีตั้งแต่สมัครบัตรเครดิตนะครับ บัตรกรุงศรีนะครับ สมัครบัตรเครดิตต่างๆ ดังๆนะครับ นี่อสังหาริมทรัพย์นี่ใครที่หาสินเชื่ออยู่เดี๋ยวผมกดให้ดูเดี๋ยวขออธิบายนิดนึง ผมมีของเกียรตินาคินนะครับ เพื่อนๆสามารถรีไฟแนนซ์บ้านได้นะครับ นี่ดอกเบี้ยคงที่ 2 ปีนะครับ 1.99 โคตรถูกนะครับ แล้วก็จะมีสินเชื่อบ้านด้วยนะครับ อนุมัติสูงสุด 50 ล้านบาทเดี๋ยวผมกดให้ดู พอกดไปก็จะเด้งมาหน้าเกียรตินาคินนะครับ แต่ขออธิบายอื่นก่อนนะ มีบัตรเครดิตด้วยตรงนี้มีหลายใบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ซื้อมือถือออนไลน์ ประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ สินเชื่อออนไลน์ที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ แล้วก็มีซื้อหนังสือออนไลน์ด้วยนะครับ B2S C1 เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับอ่ะเราไปที่เกียรตินาคินกันก่อน พอกดเข้ามาที่ลิงก์ปุ๊บมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นรีไฟแนนซ์บ้านนะครับ เพื่อนๆก็สามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ 50 ล้านสูงสุด นี่ผ่อน 30 ปีนะครับ กู้ร่วมได้ 4 คนนะครับ เอกสารครบอนุมัติไวนะครับ หลังๆก็มีคนมาสมัครผ่านลิงก์ผมอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ตกใจว่าหลังๆมีคนมาขอสินเชื่อบ้านเกียรตินาคิน พอสมควรนะครับ ดีใจมากๆ เพื่อนๆสามารถขอได้ก็เนี่ย เพื่อนๆก็กรอกรายละเอียดนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทร อีเมล อาชีพ รายได้ แล้วก็เนี่ยหลักประกันเอาเพื่อนๆจะเอาอะไรเป็นหลักประกันนะครับนี่มีบอกนะครับ ระบุช่วงเวลานะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถอ่านเงื่อนไขต่างๆ ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจอ่านก็กดส่งเรื่องไปเลยครับ พอเรื่องถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะติดต่อกลับมานะครับ พูดคุยกันว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างในการรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่าขอสินเชื่อบ้านของเกียรตินาคินนะครับ สามารถปรึกษาได้เลยว่าต้องทำยังไงนะครับ เราสามารถกู้ได้ไหมขอได้ไหมนะครับ คุยกันได้เลยนะครับ อยากรู้อะไรถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ ให้คำตอบได้แน่นอนนะจ๊ะอ่ะประมาณนี้ครับ ใครอยากขอสินเชื่อออนไลน์โดยที่ไม่อยากไปแบงค์นะครับ ขี้เกียจไปคุยกับพนักงานนะครับ พนักงานบางคนก็งานเยอะทำหน้าหงุดหงิดใส่ขี้เกียจคุยอ่ะขอออนไลน์ไปเลยครับ คุยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเองนะจ๊ะ โอเค เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบายครับผม อย่าลืมไปรีไฟแนนซ์บ้านอ้อมันมีถ้าเพื่อนๆไม่รีไฟแนนซ์เขาจะเรียกว่า retention นะครับ retention ก็คือใช้แบงค์เดิมนะครับ แต่ว่าขอเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เขาก็จะลดดอกเบี้ยให้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้เอกสารเยอะแยะมากมายเหมือนกับรีไฟแนนซ์นะครับทำได้เหมือนกัน ผมก็ทำกับคอนโดอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ได้ราคาที่มันลดลงมา แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าการรีไฟแนนซ์นะครับ แต่ก็โอเคนะครับ ผมโอเค happy โอเค จบครับ